สวัสดีครับวันนี้พามาชม พระผงใบโพธิ์นะครับ พิมพ์หลวงพ่อลีนะครับ ก็ องค์นี้รุ่นนี้ก็ออกวัดป่าดานวิเวกนะครับหลวงปู่ทุยเมตตาจัดสร้างนะครับ มวลสารดีเลยทีเดียวนะครับ พามาชม หลักการพิจารณาเบื้องต้นส่วนตัวของผมเองนะครับ อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับไม่เกี่ยวกับส่วนหัวส่วนแขนส่วนขานะครับตัวล้วนๆนะครับ ส่วนท่านใดจะมีเทคนิควิธีการดูแบบไหนก็ <coughs> แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับ โอเคนะครับ องค์แรกครับดูพิมพ์ทรงก่อนครับนี่ครับ แล้วก็ดูโซนผิวนะครับผมจะเล่นเฉพาะโซนผิวที่สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สีอื่นผมจะไม่ค่อยเล่นนะครับ น้ำตาลก็ต้องเป็นน้ำตาลที่ใกล้เคียงกับรุ่น2นะครับ ใกล้เคียงกับรุ่น2นะครับเดี๋ยวผมเอารุ่น2ให้ดู ไม่ได้เอามาวันนี้จาวไปนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ ผมจะเล่นเฉพาะโซนผิวที่ใกล้เคียงกับรุ่น2นะครับ เพราะว่า มวลสารก็คล้ายๆกันนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจุดที่ผม เรียกว่าจุดจ่ายตังค์ของผมเลยนะครับมีอยู่2จุดนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือนี่ครับ โครงจักรนะครับที่กดลงไปด้านหลังต้องเต็มนะครับต้องเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเอาอะไรชี้ดีเอาไม้นี้แล้วกัน นี่นะครับตัวยันเลยครับ ยันต้องกดเต็มนะครับ ยันต้องกดเต็มองค์แบบนี้นะครับผมจะเล่นแบบนี้เท่านั้นนะครับ อาจจะกดชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอให้มัน ดูแล้วเต็ม เต็มแบบนี้นะครับด้านหลัง
มีแต่ใบเสร็จผ่อน
จุดที่2ก็คือเม็ดแร่
พรบจ่าย
ระยิบระยับแบบนี้นะครับ มีเม็ดแร่ระยิบระยับแบบนี้ ผมถึงจะเล่นนะครับ ถ้าแบบอื่นผมไม่เล่นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบอื่นไม่แท้หรือไม่ถูกต้องนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับพิจารณาแบบนี้
มีรวมทั้งภาษี
นะครับ ผมก็จะเล่นแบบนี้นะครับ
ครับพอดีเขาโทรมา
ข้างๆนี้ยุบไปแล้วนะครับ
จะโทรมาสอบถามว่า
ครับ จมูกโด่งนะครับคม
รวมภาษีด้วยแล้ว
นะครับองค์นี้สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์นะครับองค์นี้ ผมก็จะเล่นโซนผิวแบบนี้นะครับน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ
ไม่เป็นไรแค่
องค์ก็จะใกล้เคียงกัน เอา ไปไหนแล้ววะ
ก็เหลือแค่ผ่อนประกัน
อ๋ออยู่ข้างล่าง โทษทีนะครับโทษที มาดูองค์นี้นะครับ นะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ มีเม็ดแร่แบบนี้นะครับผมถึงจะเล่นนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดแร่ระยิบระยับนะครับ แล้วก็ ตัวกงจักรตัวยันเนี้ยกดเต็มนะครับเห็นไหมครับ ดูครับเห็นไหมครับ นี่ครับกดเต็มๆแบบนี้นะครับ ผมถึงจะเล่นนะครับ ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้านี่เห็นไหมครับ ไม่มีความต่างกันมากนะครับมองดูแล้วว่า โทนผิวน้ำตาลแบบนี้นะครับ แต่จะเข้มมากเข้มน้อยก็ มันอยู่ที่ ส่วนผสมนะครับมันไม่ได้ผสมเข้ากัน 100% ขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือการพิจารณาส่วนตัวผมนะครับ ส่วนท่านไหนมีเทคนิคแบบไหนก็สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ ดูครับ แบบนี้นะครับถ้ามีแบบนี้ทักหาผมได้นะครับผมก็รับเช่านะครับ หรือว่าใครท่านใดอยากเช่าบูชาก็ทักหาผมได้นะครับ มีราคาแบ่งปันให้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามี ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบไหนก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ศึกษาร่วมกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ